And now, this is the moment you've all been waiting for.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับสำหรับสังเวียนลูกผู้ชาย โดยในคลิปนี้ครับจะขอนำเสนอประวัติคร่าวๆของนักสู้ชายรายนี้ครับ แม็กฮอลโลเวย์ครับ แม็กฮอลโลเวย์มีชื่อเต็มว่าเจอโรม แม็กฮอลโลเวย์เป็นนักสู้แบบผสมในสังกัด ยู เอฟ ซี ซึ่งฝีไม้ลายมือก็ไม่ธรรมดาครับ จัดอยู่ในระดับท็อปคนหนึ่งของวงการและแน่นอนครับทุกไฟต์ของพี่แกความมันระดับ ห้า ดาวทั้งนั้น การันตีได้จากรอยแผลและเลือดที่เปรอะเต็มใบหน้าแทบจะทุกไฟต์ที่ขึ้นชก ปัจจุบันแม็กฮอลโลเวย์สู้อยู่ในพิกัดรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ แม็กฮอลโลเวย์ครับเป็นนักสู้ชาวอเมริกันเกิดและเติบโตบนเกาะฮาวาย โดยภายในกายของเขาครับมีสายเลือดของนักรบเผ่าซามัวปะปนอยู่ด้วย ดังนั้นจึงไม่แปลกที่เขาจะมีทั้งความโหดซ่าบ้าบิ่นตามสไตล์นักรบชนเผ่า แม็กฮอลโลเวย์เกิดเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ปัจจุบันเพิ่งจะอายุครบ ยี่สิบเก้า ปี โดยเพิ่งจะผ่านพ้นวันเกิดของพี่แกมาเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนี่เองครับ ฮอลโลเวย์ครับเคยเป็นอดีตแชมป์ของรุ่นเฟเธอร์เวทและในขณะเดียวกันก็เกือบจะได้ชิงเข็มขัดแชมป์ในรุ่นไลท์เวทซึ่งเดิมทีไฟต์เดิมพันเข็มขัดรุ่นไลท์เวทที่ว่าพี่แกต้องไฟกับคาบิบ นูมาโกเมดอฟ อินซีไร้พ่ายจากประเทศรัสเซียแต่ท้ายที่สุดครับไฟต์ดังกล่าวกลับถูกยกเลิกไปไม่อย่างนั้นนะผมว่าแม็กฮอลโลเวย์คนนี้นี่แหละครับที่อาจจะเป็นนักสู้รายแรกและเป็นรายเดียวที่เอาชนะคาบิบได้และได้ครองเข็มขัดแชมป์ทั้งสองเส้นไปพร้อมๆกันเพราะในช่วงเวลานั้นครับพี่แกฮอตสุดๆแล้วครับยังไงก็ตามครับแม้จะไม่ได้ขึ้นชิงเข็มขัดแชมป์ในรุ่นไลท์เวทแต่ในการป้องกันเข็มขัดแชมป์ของรุ่นเฟเธอร์เวทครับพี่แกก็สามารถป้องกันแชมป์ได้ถึง สาม หนเลยทีเดียวก่อนที่จะมาพลาดท่าแพ้ให้กับอเล็กซ์โวคอฟสกี้ในการป้องกันหนที่สี่ มาดูประวัติเส้นทางการเป็นนักสู้ของพี่แกครับ แม็กฮอลโลเวย์เข้าร่วมการแข่งขันการต่อสู้แบบผสมตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี โดยเริ่มจากรายการเล็กๆอย่างศึก เอ็กซ์ วัน ของ Strikeforce ที่จัดขึ้นบนเกาะฮาวาย โดยสู้อยู่ในรายการดังกล่าวอยู่เพียง สี่ ไฟต์ครับ แต่ก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้มาได้ทั้งหมด และนอกจากนี้ครับยังได้ครองเข็มขัดแชมป์ของรุ่นไลท์เวทในรายการ Strikeforce ด้วย และเพียง สอง ปีหลังจากที่สู้อยู่ในศึก เอ็กซ์ วัน แม็กฮอลโลเวย์ก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักสู้ในสังกัด ยู เอฟ ซี แน่นอนครับว่าฝีมือขนาดนี้เนี่ยดาน่าไว้ไม่ปล่อยให้หลุดมือแน่ โดยไฟต์เปิดตัวครั้งแรกของเขาบนสังเวียน ยู เอฟ ซี ครับ ดันไปเจอของแข็งทำให้แพ้ตั้งแต่ไฟต์ที่เปิดตัวเลยครับ แม็กฮอลโลเวย์ขึ้นสู้ไฟต์แรกในศึก ยู เอฟ ซี ในฐานะมวยแทนพบกับดัสติน ปอริเย่ และต้องบอกว่าในเวลานั้นเนี่ยดัสติน ปอริเย่มีประสบการณ์มากกว่าฮอลโลเวย์เยอะครับ เลยเป็นเรื่องยากที่ฮอลโลเวย์จะผ่านไปได้ ก็แพ้ไปแบบไม่ครบยกนั่นแหละครับ นับเป็นการเปิดตัวบนสังเวียน ยู เอฟ ซี ที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ในเวลาต่อมาครับ ฮอลโลเวย์ขึ้นสู้อีก สาม ไฟต์ในปีเดียวกัน ก็สามารถเอาชนะมาได้ทั้งหมด จึงพอจะกู้ชื่อกลับมาได้บ้าง แต่ว่าอีก สอง ไฟต์ถัดมาก็ดันไปแพ้รวดอีกครับ โดยไฟต์ที่แพ้เป็นหนที่สาม แม็กฮอลโลเวย์เจอกับคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ ก็โดนแม็กเกรเกอร์สอนเชิงเอาอีกครับแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นรองแม็กเกรเกอร์เยอะ พี่แกก็สู้ไม่ถอยพยายามเดินแลกหมัดกับคอนเนอร์ตลอด จนท้ายยก สาม ก็เกือบมีเซอร์ไพรส์ ฮอลโลเวย์งัดลูกเตะก้านคอพิฆาตเล่นงานใส่แม็กเกรเกอร์ จนแม็กเกรเกอร์ที่มักจะแผ่วปลายอยู่แล้วเนี่ยทรุดลงกับพื้นก้นเตี้ยไปเลยครับ แต่ต้องยอมรับครับว่าระดับคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ไม่มีทางโดนน็อกง่ายๆ หมอนี่ฟื้นตัวเร็วครับ และผลสุดท้ายหลังสู้กันครบยก ฮอลโลเวย์ก็เลยต้องแพ้ไปตามระเบียบ แม็กฮอลโลเวย์ครับเป็นนักสู้ที่ถนัดยืนแลกอาวุธ และอาวุธที่ถนัดก็คือหมัดหนักทั้งซ้ายและขวา ชอบที่จะประจันหน้ายืนแลกกับคู่ต่อสู้อยู่กลางเวทีมากกว่าจะเข้าปล้ำคุกวงใน และโดยช่วงชกที่ยาวกว่าหลายคนในรุ่นครับทำให้พี่แกค่อนข้างได้เปรียบเวลายืนจ้วงหมัดใส่กัน แต่พอเจอนักสู้สายปล้ำก็มักแพ้ทางทุกที เป็นนักสู้ที่ถนัดยืนสู้แต่ไม่เก่งเรื่องปล้ำเอาซะเลยครับ แม็กฮอลโลเวย์มีสถิติขึ้นสู้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ไฟท์ชนะ ยี่สิบเอ็ด และแพ้ไป หก ยังไม่เคยถูกใครน็อก มีแพ้แบบไม่ครบยกหนเดียวคือที่พบกับดัสตินในไฟท์เปิดตัวนั่นแหละครับ หลังจากเสียแชมป์ให้กับอเล็กโวคอฟสกี้ก็ยังถูกวางให้เป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของรุ่นเฟเธอร์เวทอยู่ เพราะในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์เนี่ยปัจจุบันนอกจากโวคอฟสกี้ก็มีเขานี่แหละครับที่ฝีมือโดดเด่นกว่าใครเพื่อน ฮอลโลเวย์ครับมีโอกาสได้แก้ตัวในการชิงเข็มขัดคืนจากโวคอฟสกี้โดยไฟท์ล้างตาที่ว่าจัดขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง ในศึก ยู เอฟ ซี สองห้าหนึ่ง ที่หนีโควิดไปจัดกันบนเกาะยาร์ดเมืองอาบูดาบี ซึ่งผลการต่อสู้ก็ยังเป็นโวคอฟสกี้ครับที่เฉือนเอาชนะฮอลโลเวย์ได้ แต่ในการให้คะแนนของกรรมการทั้งสามคนกลับมีความเห็นต่าง โดยโวคอฟสกี้ชนะไปสองเสียงและฮอลโลเวย์ได้มาหนึ่งเสียง ผลแพ้ชนะจึงไม่เป็นเอกฉันท์และก็มีหลายคนที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับผลการตัดสินเท่าไหร่ โดยเฉพาะท่านประธานดาน่าไวท์ที่มองว่าแม็กฮอลโลเวย์น่าจะเป็นผู้ชนะมากกว่า แต่ก็เป็นไปได้ยากครับที่ท่านประธานจะสามารถเปลี่ยนแปลงคำตัดสินของกรรมการได้ ก็ถือว่าน่าเสียดายทีเดียวครับ เกือบได้แชมป์คืนแต่กลับทำไม่สำเร็จ และสำหรับท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี ของพี่แม็กนะครับ ในต้นปีหน้าก็เตรียมลุ้นเตรียมเชียร์ต่อได้เลย แม็กฮอลโลเวย์จะมีคิวสู้กับเคลวินเคต้าก็ประมาณวันที่ สิบหก เดือนมกราคมปีหน้าครับ ก็อดใจรออีกไม่เกินหนึ่งเดือน หากนักสู้ไม่ติดโควิดซะก่อนก็รับรองว่าได้เห็นกันแน่ สำหรับวันนี้ครับก็มีมาฝากเพียงเท่านี้ ยังไงแล้วสังเวียนลูกผู้ชายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ